โอเค ตามชื่อคลิปบอกเลยวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีหาเงินในเกม GTA ออนไลน์ในช่วงท้ายปี 2025 ว่าวิธีไหนดี วิธีไหนได้เงินเยอะ วิธีไหนสนุกก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะทำก่อนที่ไอ้ DLC ใหม่มันจะเข้ามาแค่ไม่กี่วันเอง เพราะงั้นถ้าเราสนใจ DLC ใหม่ แล้วก็ไอ้ธุรกิจใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นวิธีหาเงินที่ดีสุดในเกมอันใหม่ไหม แต่เอาเป็นว่าก็ดูคลิปนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูอันใหม่ เพราะว่าไอ้ที่ผมคัดมาในวันเนี้ยแม่งดีทุกอันแหละ ก็ยังไงขี้เกียจพูดมากแล้ว มาเริ่มมาที่อย่างแรกก็คือ MC Businesses ก็จะเป็นพวกธุรกิจของ MC ได้แปลเป็นไทยนะ ก็มี 2 เหตุผลหลักๆที่ผมอยากให้แนะนำให้เล่นเนี่ย อย่างแรกก็คือมันเป็นธุรกิจที่เล่นกับเพื่อนสนุกที่สุดแหละหนึ่งในธุรกิจที่เล่นกับเพื่อนแล้วโคตรสนุกเลยนะ ทั้งเป็นภารกิจที่มันนัวมันฮาแล้วก็เงินที่ได้เนี่ย เอาตรงหลังจากที่เขาอัปเดตใหม่มาไปช่วงล่าสุดนะเขาก็ได้เงินเยอะมากขึ้นระดับหนึ่งแล้วอาจจะไม่ได้รวยที่สุดในเกมเอาจริงแต่ถ้าถามว่ามันสนุกแล้วก็มันเล่นเพลินๆยิ่งถ้ามีเพื่อนเล่นอะไรด้วยอย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้ทำเลยเพราะว่ามันคุ้มมากๆ แล้วก็อีกเหตุผลที่แนะนำเนี่ยก็คือมันเอาไว้ใช้กับธุรกิจไนท์คลับหลายคนอาจจะถ้าเรายังไม่เคยเล่นธุรกิจไนท์คลับมาก่อนก็อาจจะงงนะ แต่ผมแนะนำถ้าเราอยากเล่นเกมนี้ระยะยาวแล้วก็จะซื้อไอ้ธุรกิจไนท์คลับนี้ด้วยเนี่ยเราก็ต้องซื้อเราก็ต้องมีไอ้ธุรกิจ MC นี่อยู่ดี เพราะว่ามันเอาไว้ใช้เป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจอันนั้นแหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับธุรกิจ MC เนี่ยยังถือว่าพอคุ้มแล้วก็พอสนุกพอดีอยู่ในปี 2025 เนี่ยวิธีหาเงินต่อมาก็คือ Hangar Cargo อันนี้มันจะเหมือนธุรกิจส่งกล่อง CEO แต่จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งด้วยความที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยมันเพิ่ม option ของเราให้สามารถเล่นภารกิจไอ้ที่ไปหากล่องมาตุนโกดังเนี่ยมันสามารถเล่นเป็นยานพาหนะบนบกได้ เราไม่ต้องไปขับเครื่องบินบ่อยอะไรเหมือนเมื่อก่อนแหละ ก็ถามว่ามันสนุกไหมมันก็โอเคนะมันก็เอาจริงๆมันก็ยังเล่นยากกว่าพวกไอ้ธุรกิจส่งกล่องอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าถามว่ามันยากแล้วมันก็พอสนุกอยู่อะเพราะงั้นถ้าใครชอบแนวธุรกิจส่งกล่องหรือว่าอยากลองหาธุรกิจที่มันทำได้ทั้งวัน แล้วก็เก็บเวลได้ดีอะไรอย่างเงี้ยไอ้ธุรกิจ Hangar เนี่ยผมก็แนะนำเป็นธุรกิจหนึ่งนะแล้วก็มันมักจะมีโบนัสเงินบ่อยด้วยไอ้ธุรกิจเนี่ยเหมือนกับธุรกิจ MC ก่อนนั้นเนี่ยผมลืมบอกนะไอ้ธุรกิจพวกเนี้ยถ้าปกติอ่ะมันได้เงินไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามันมีโบนัสเงินคูณ2คูณ3อะไรเงี้ยจะเป็นธุรกิจที่ดีมากๆ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการทำธุรกิจใน Hangar เนี่ยมันจะมีอสังหาที่โคตรดีเลยก็คือมันเป็นโรงจอดเครื่องบินนี่แหละมันสามารถเก็บเครื่องบินได้โคตรเยอะนะแล้วก็เราสามารถเลือกซื้อที่ที่มันอยู่ในค่ายทหาร Fort Zancudo ได้ทำให้เราแบบเวลาบินผ่านค่ายทหารหรือว่าเราเดินเข้าค่ายทหารอย่างกับเป็นทหารคนหนึ่งได้เลยนะ โดยไม่ต้องติดดาวเหมือนเมื่อก่อนแหละ ก็ถือว่าขี้โกงแล้วก็มีประโยชน์เยอะมากๆไอ้ธุรกิจวิธีหาเงินนั้นเนี่ย มาดูวิธีหาเงินต่อมาที่ผมแนะนำอันนี้ก็คือ FIB File ก็จะเป็น DLC ล่าสุดไอ้ก่อนที่จะมี DLC ใหม่นี่เลยนะ ก็โคตรที่จะใหม่อ่ะไอ้วิธีการหาเงินเนี่ย ก็สาเหตุที่แนะนำก็คือมันเป็นธุรกิจมันเป็นภารกิจที่ทำง่ายนะใน ในความคิดเห็นของผมอะมันอารมณ์เหมือน heist เล็กๆเว้ยมีแบบภารกิจย่อยให้ทำเป็น setup ทำครบไอ้2-3ภารกิจที่มันให้เราทำใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปทำ finale อารมณ์ประมาณเนี้ยแล้วเราก็ได้เงินเลยแล้วก็ทุกสัปดาห์มันจะมีไอ้ภารกิจหนึ่งที่ได้เงินเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นรายสัปดาห์ไปมันก็ไม่แย่เท่าไหร่นะและถ้าผมจะไม่ผิดตั้งแต่ที่แม่งอัปเดตมาแม่งมีโบนัสเงินมาแล้วรอบนึงเว้ยก็ตอนนั้นเป็นวิธีหาเงินที่โคตรดีอะแต่ว่าถ้ามันยังไม่มีโบนัสเงินอะไรเงี้ยมันก็พอเล่นเพลินๆนะถ้าเรายิ่งมีเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็สนุกไปอีกแบบนึงอารมณ์มันทำ heist แบบที่ผมบอกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้อสังหาดีเว้ยถ้าใครเล่นโหมดเนื้อเรื่องมาแล้วจะรู้ว่าเอ้ยนี่มันโรงงานเลสเตอร์นี่หว่าก็เป็นที่ที่แบบโคตรเป็นเอกลักษณ์อะในเกมนี้นะก็ถือว่าเป็นธุรกิจเป็นวิธีหาเงินที่โอเคอยู่วิธีหาเงินต่อมาที่ผมแนะนำก็คือการทำ casino heist อันนี้ก็จะเป็น heist ที่มีคนเล่นเยอะมากๆแล้วก็มีพวกโบนัสเงินบ่อยแบบทำให้เราสามารถรวยกว่า heist อื่นได้แต่ก็ต้องพูดก่อนเลยข้อเสียหลักๆก็คือเราไม่สามารถทำโซโล่ได้เว้ยต้องไปหาเพื่อนหรือว่าหาคนแปลกหน้าอีกสักคนหนึ่งมาช่วยเราทำอย่างน้อยเนี่ยต้องมาช่วยแบบต้องมีอย่างน้อยอีกต้องมีอย่างน้อยผู้เล่น2คนนะในการทำภารกิจ finale เพราะงั้นก็มันโซโล่ได้ไม่ 100% อ่ะถ้าให้พูดตรงๆนะแต่ถ้าถามว่ามันดีไหมถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนมาเล่นหรือไปเล่นกับคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยมันก็โอเคเว้ยมันสนุกแล้วก็มันเล่นค่อนข้างยากผมจะเรียกว่ามันท้าทายแล้วกัน ถ้าใครแบบไม่ชอบอะไรยากๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้เล่นนะเพราะว่ามันยากจนปวดหัวได้อะสำหรับคนที่เล่นแรกๆนี่ต้องโอ้โหมึนตึ๊บได้เลยนะไม่รู้มันให้ทำอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราเล่นจนชินเล่นจนเก่งแล้วเนี่ยเราก็เล่นจบไวใช่ไหมพอจบไวก็เท่ากับว่าเราได้เงินเยอะสำหรับเกมนี้นะก็ถือว่าเป็น heist อันหนึ่งที่น่าจับตามองนะต้องลองศึกษาดูถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนหรืออะไรเงี้ยต้องลองไปลองทำดูเนี่ยมันดีอยู่แล้วก็อสังหาของ Casino Heist นี่ผมค่อนข้างชอบนะชอบในดีไซน์แล้วก็การออกแบบของมันซึ่งมันจะมีไอ้ธุรกิจร้านตู้เกมร้าน arcade พ่วงเข้ามาซึ่งเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ทำให้เรารวยถ้าให้พูดตรงๆนะผมไม่แนะนำให้ใครลงทุนเลยธุรกิจนี้เพราะว่าตั้งแต่แม่งอัปเดตมาวันแรกอะจนถึงตอนเนี้ยผมยังไม่คืนทุนเลยเพราะงั้นก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเรามีตังก็ทำอะไรก็ทำเถอะวิธีหาเงินต่อมาที่ผมแนะนำก็คือการเล่นภารกิจ Dr. Dre อันนี้ก็จะเป็นภารกิจเนื้อเรื่องอย่างหนึ่งอาจจะเรียกว่า Heist ก็ได้มันก็คล้ายๆกันมีภารกิจ Set Up แล้วก็มี Finale มันเป็นภารกิจที่ทำสนุกนะแล้วก็ข่าวดีก็คือเล่นโซโล่ได้เราก็เล่นคนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็ได้เงินค่อนข้างโอเคได้หลักล้านอ่ะได้ประมาณล้านนึงแหละถ้าให้พูดแบบจริงๆนะก็ถ้าเราเล่นจนเก่งแล้วเราทำจบไปก็จะยิ่งได้เงินเยอะแล้วก็บางสัปดาห์แม่งมีโบนัสเงินคูณ2ด้วยก็เท่ากับทำเสร็จรอบนึงได้ตั้ง2ล้านแม่งโคตรดีอะสัปดาห์นั้นนะก็ถ้าพูดถึงอสังหาก็เป็นอสังหาหนึ่งที่ดีที่สุดในเกมนะจะเป็นตึกเอเจนซี่ ซึ่งมันจะมีที่จอดรถเยอะเว้ย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ แม่งรวมอยู่ในราคาที่มันแบบชาร์จเราเนี่ยแหละ แล้วก็มีร้านปืน แล้วก็มีที่แต่งรถที่ค่อนข้าง unique สำหรับเกมนี้นะก็คือ iMoney Tech ซึ่งเราสามารถแต่งรถแบบแต่งเป็นรถหุ้มเกราะหรือว่ารถที่มันสามารถปัดพวกจรวด missile อะไรอย่างงี้ได้ก็โคตรโหดเลย เพราะงั้นสำหรับไอ้ภารกิจ Dr. Dre นี่ผมก็แนะนำสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นหาอะไรเล่นโซโล่หรือชอบเล่น heist อะไรอย่างงี้ มาลองทำดูแม่งโคตรดีเลย แล้วก็เป็น Dr. Dre อ่ะมีใครไม่รู้จักบ้างวะ วิธีหาเงินต่อมา อันนี้ก็คือธุรกิจ Acid Lab นี่ก็จะเป็นธุรกิจกึ่ง Passive Income ที่น่าจะดีที่สุดในเกมอันหนึงแหละ เพราะว่าผลผลิตแม่งขึ้นโคตรไวเลย น่าจะไวที่สุดในบรรดาธุรกิจ Passive Income แล้ว แล้วก็ถามว่าทำยากไหม ก็ไม่เลยนะ รอผลผลิตขึ้นเติม supply แล้วก็ไปทำ boost อะไรนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่ได้แบบมีขั้นตอนเยอะเหมือนบางธุรกิจ แล้วก็มันทำไวส่งง่าย แล้วก็ได้เงินโอเค โดยถ้าใครกำลังมองหาไอ้ธุรกิจที่เป็นแบบ passive income หรือว่าอยากจะลองทำอะไรแบบนี้เป็นธุรกิจแรกเนี่ย ผมก็แนะนำ Acid Lab เลยแม่งไม่ผิดหวังแน่นอน วิธีหาเงินต่อมาก็คือธุรกิจ Night Club อันนี้ผู้เล่นหลายคนในเกมยกย่องว่าเป็นธุรกิจที่ดีสุดในเกมแล้วนะ เป็นธุรกิจ passive income ที่ดีสุดในเกมต้องบอกอย่างนี้ ซึ่งมันมีความน่าสนใจอยู่ตรงที่มันทำง่ายนะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะมันถ้าคนที่บอกว่าทำยากเนี่ยก็คือเขาก็พูดถูกแหละ มันจะยากตอน set up ตอนแรก แล้วก็วิธีการเข้าใจในธุรกิจเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ทำให้เรางงได้ถ้าให้พูดตรงๆนะ แรกๆเนี่ยจะมีระบบสั่งคนงานยังไงวะ แล้วเราต้องซื้อธุรกิจอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกว่าเราต้องซื้อธุรกิจ MC มาใช่ไหมมันก็จะมาร่วมกันกับไอ้ธุรกิจไนท์คลับอะไรแบบนี้แหละ จะมีเรื่องปวดหัวเยอะในตอนแรก แต่พอเราแบบจับทางได้แล้ว พอเข้าใจแล้วใช่ไหม โอ้โห แม่งธุรกิจนี้ง่ายกว่าไอ้ Acid Lab ที่ผมบอกเมื่อกี้นี่อีกและที่สำคัญแม่งเป็นธุรกิจแบบ Passive Income ที่ทำคนเดียวได้ตั้งแต่ต้นจนจบ เหมือนกับไอ้ Acid Lab เมื่อกี้นะ ผมลืมบอกอีกแล้ว แม่งลืมบ่อยเหลือเกิน ก็ยังไงไอ้ธุรกิจเนี่ยมันจะมีข้อเสียอันใหญ่เลย มีอยู่อันนึงนะนั่นก็คือ มันจะเหมาะกับคนผู้เล่นที่เขามีเงินเยอะแล้วอ่ะไม่ใช่ผู้เล่นใหม่อ่ะเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็ยังไม่ค่อยรู้ระบบเกมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้ทำไนท์คลับเลยทั้งปวดหัวแล้วก็มันใช้เงินเยอะมากเกินไปนะมันอาจจะทำให้เราไม่สนุกได้เพราะงั้นก็ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยลองศึกษาดูดีๆก่อนที่จะมาทำอันนี้โอเค วิธีหาเงินต่อมานี้ก็คือธุรกิจ Special Cargo หรือจะเรียกแบบขี้เกียจขี้เกียจก็คือส่งกล่อง CEO เป็นธุรกิจอันนึงที่โคตรฮิตเลยนะในเกมนี้ ข้อดีของมันก็คือเรานั่งปั่นนั่งทำแม่งได้ทั้งวันน่ะแล้วก็ทำสนุกด้วย โดยเราจะมีเทคนิคอันเดียวก็คือเราต้องทำให้เก่งอ่ะต้องใช้ประสบการณ์อ่ะแรกๆแล้วก็จะเล่นกากๆอยู่จะไปเก็บกี่กองจะ ไปทำ quest นี้ให้ผ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันต้องศึกษาแป๊บหนึ่งนะแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเอ้ยแม่งสนุกว่ะแล้วก็แบบเล่นจนลืมเวลาไปเลยอะแล้วก็อันนี้มันจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่นิดนึงตรงที่เป็นธุรกิจที่น่าจะเก็บเวลดีที่สุดในเกมแล้วเพราะว่า quest มันถี่แล้วก็หลายๆ quest มันให้ XP เยอะเกินอ่ะผมก็ไม่รู้ทำไมมันให้ XP เยอะนะแต่ว่าถามว่าดีมันก็ดีไงเราจะได้แบบเวลแบบเยอะๆไวๆอะไรอย่างงี้โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ก็ลองมาปั่นไอ้ quest นี้บ่อยๆก็ได้แล้วก็เอาจริงๆมันยังมีอีกหลายเทคนิคแล้วก็เรื่องที่เราต้องรู้อีกเยอะยังไงก็ฝากศึกษาดูก่อนแล้วกันที่เราจะทำวิธีหาเงินต่อมาอันนี้ผู้เล่นหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือ Heist Cayo Perico หรือว่า Heist เรือดำน้ำหรือว่า Heist Pavel หรือว่า Heist ที่ดีที่สุดในเกมถ้าเราทำคนเดียวมีหลายชื่อจัดแต่ถ้าถามว่าทำไมมันถึงเป็นHeist อันดับหนึ่งในเกมนี้ก็เพราะว่าอย่างแรกเลยเป็น Heist แรกในเกมที่มันทำคนเดียวได้แล้วก็เอาง่ายๆแม่งมีเกาะใหม่มาให้เราสำรวจทั้งเกาะคิดดูใครจะไม่ชอบวะ Rockstar แม่งจัดเต็มชิบหายอ่ะสำหรับไออัปเดตไอ Heist Cayo Perico เนี่ยแล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่มีโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบจัดเต็มอ่ะแล้วก็ Heist เนี้ยก็ได้เงินโคตรดีเลยอันนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งอ่ะแต่ก็มีข้อเสียหนึ่งที่หลายคนน่าจะเดาออกกันก็คือไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นใหม่สักเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าห้ามให้ผู้เล่นใหม่ทำนะผมสนับสนุนให้ผู้เล่นใหม่ทำแต่ว่าถ้าเราจะทำเนี่ยศึกษาให้ดีก่อนเลยเพราะว่าเทคนิคสำหรับ Heist เนี่ยมันมีเยอะมากถ้าเราไปดูเอาง่ายๆถ้าเราไปถาม10คนเนี่ยเขาก็อาจจะทำไม่เหมือนกันเลยสักทั้ง10คนนะมันแล้วแต่ว่าเราจะทำแบบไหนเอาจริงๆมันก็มีวิธีที่ดีที่สุดแหละแต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดที่ผมจะแนะนำก็คือวิธีที่เราชอบแล้วก็วิธีที่เราถนัดนะถ้าเราทำไอ้วิธีที่เราถนัดไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะทำจบไปแล้วเราก็ได้เงินเยอะอยู่ดีแล้วก็อันที่ผมไม่แนะนำเลยเนี่ยก็คืออย่าทำพวกบั๊กแล้วก็อย่าโกงเกมอ่ะถ้าพูดง่ายๆมันหลายคนก็น่าจะรู้กันดีแล้วแหละแต่ว่าผมก็ต้องมาพูดอีกรอบนึงนะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าถ้าเราทำพวกบั๊กหรือว่าถ้าเราโกงเกมวิธีไหนวิธีหนึ่งก็ตามแต่เนี่ยเราสามารถโดนแบนได้เว้ยผมแนะนำให้เล่นแบบปกติเลยนะเพราะว่ามันสนุกแล้วมันก็ได้เงินเยอะดีอยู่แล้วอะเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นอะไรแปลกๆหรอกนะก็แนะนำเลยสำหรับไอ้ Heist Cayo Perico นี่วิธีหาเงินต่อมาอันนี้โคตรใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือภารกิจของออสการ์กัสแมนอารมณ์มันเหมือนกับ Heist อีกแล้วนะแต่มันไม่ใช่ Heist ไม่รู้ Rockstar เขาเกลียดอะไรกับ Heist นักหนาถึงแบบว่าแบบไม่ยอมทำ Heist ใหม่แต่ว่าเป็น Heist แบบแปลกๆแบบนี้แต่เอาเป็นว่าเป็นภารกิจเนื้อเรื่องบวก Heist แบบนี้ก็แล้วกันทำคนเดียวก็ได้นะหรือว่าจะไปหาเพื่อนมาช่วยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ถามว่ามันยากขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ค่อยขนาดนั้นนะถ้าเรารู้วิธีทำหรือว่าไปดูคลิปผมก็ได้ก็มีเทคนิคอยู่โดยเฉพาะถ้าเราชอบขับเครื่องบินชอบยิงพวก NPC อะไรเงี้ยแม่งมีบอทให้เราไล่ยิงเกือบทุก quest เลยนะแล้วก็ประเด็นคือเราได้เงินค่อนข้างดีนะถ้าเราทำคนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันก็ได้เต็มๆไปเลยประมาณ 700,000 หรือแล้วแต่ด้วยก็เราไปหาศึกษาเทคนิคดูก็เหมือนเดิมนะผมก็ไม่ห้ามนะถ้าผู้เล่นใหม่จะเล่นก็ลองศึกษาดูก่อนแล้วก็มีอยู่สัปดาห์หนึ่งแม่งเคยมีโบนัสเงินคูณ2เว้ย ก็เล่นแล้วโคตรรวยเลย เพราะงั้นถ้าในอนาคตไม่มีโบนัสเงินอีกก็ผมแนะนำให้ทำอันนี้เลย แต่ถึงจะไม่มีโบนัสเงินมันก็ได้เงินเยอะดีอยู่แล้วนะ ก็ลองมาทำเลยนะถ้าเราชอบพวกภารกิจเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้ โอเค แต่ยังไงสุดท้ายก็อยากจะขอเตือนผู้เล่นทุกคนไว้ก่อนนะว่า อันนี้เนี่ยมันแค่เป็นวิธีหาเงินที่ผมแนะนำเฉยๆนะ หมายความว่าไง หมายความว่ามันยังมีอันหลายวิธีหาเงินเนี่ยที่โคตรดีแล้วก็อาจจะมีบางวิธีที่ดีกว่าที่ผมแนะนำก็ได้ก็ลองศึกษาดูดีๆแล้วก็เชื่อว่ามีผู้เล่นหลายคนที่ดูคลิปนี้เขาเล่นเก่งกว่าผมเยอะนะก็ยังไงมาคอมเมนต์คุยกันได้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเฉยๆคนที่กดไลค์คนที่คอมเมนต์คนที่สมัครสมาชิกในช่องนี้ก็จะมีคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกที่ดูได้ด้วยนะแต่ยังไงคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ไปละบ๊ายบาย